สวัสดีครับพี่น้องครับผม พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ มื้อนี้พามาเก็บบักเขือเทศครับผม ว่านเก็บไป บักเขือเปราะเขือพลอยเก็บไปแล้ว เขือคางกบเก็บไปแล้ว มาเก็บบักเขือเทศ บักเขือเคียพี่น้อง หน่วยสุกแดงจึ่งๆ รอเบิ่งก่อนพี่น้องมา จักหน่อยจั่งค่อยเก็บครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งงามๆ จักหน่อยก่อน สุกหลาย ขายนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย เขือเทศก็ถืกครับ ช่วงนี้ถืกแล้ว วางหนาวๆ ว่าหั่น โลละ 40 50 พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย งามคักครับผม เฮ็ดเป็นส่วนน้อยซื่อพี่น้อง คันเฮ็ดหลายกว่านี้บ่ฮู้ว่าจะไปขายไส จักสิมีตลาดเขาเจ้าไสมารองรับเอา เฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง พอได้ซื้อได้ขายครับผม มาชมสวนอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย เก็บผักเก็บหญ้าเข้าบ้านครับผม อันนี้อยู่ในป่าหญ้า เก็บบักเขือพี่น้องมา เก็บบักเขือเทศ เก็บแล้วบาดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอามือละซ้ำนี่แหละครับผม เดี๋ยวลุงพรพาย่างเที่ยว ชมสวนจักหน่อย ค่อยไปเอางัวเข้าคอกพี่น้อง ตามมาครับผม นี่เป็นอีกป่าหนึ่งครับผม อยู่ คนละฝั่งสา ฝั่งนั้นก็อยู่ทางพู้นพี่น้อง นี่อีกฝั่งหนึ่ง ว่าก็กำลังสุดยอดเลย พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อได้หาเพิ่น ครับผม หาอยู่หาอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับผม จากใจของลุงพรพอเพียง คนทำคลิป คนทำยูทูบครับผม คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่เห็นพี่เห็นน้อง บ่ได้รู้จักพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ต่างแดน อยู่ต่างประเทศ ขอเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมเด้อ สู้ๆ ครับผม ครับ คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่ง ซอยเชียร์ ซอยแชร์ ซอยกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ลุงพร ขอบคุณหลายๆ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ